น้องอ๊อฟครับกระลอกหน่อยกระลอกน้อยลอกน้อยนะครับ น้อง Supanat นะรูปหล่อตัวจริงเสียงจริงมาแล้วแน่นอนครับมายืนอยู่ในห้อง
สวัสดีครับ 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 อ้าวเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจจะมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ สวัสดีครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เอาขอดูพลังของบ้านสิงห์หน่อยฮะ ช่วยกันโห่ช่วยกันหิ้วดังๆนะ โอ้ รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม ให้ได้ยินเสียงใคร พอปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครลอยกระทงแล้วขอเสียงหน่อย ใครยังไม่ลอย อีก45 นาทีเจอกัน นะครับวันนี้ต้องกราบสวัสดีนะครับทุกคน มาเป็นครั้งแรกนะฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วย ตื่นเต้นครับ เป็นนักร้องน้องใหม่ในวงการนะฮะ AF รุ่นไหนแล้วเนี่ยเรา อ๋อ AF 10นะฮะ ได้ดู AF กันไหมครับ ก็เลยดูกันนะ โอเค ก็ถือเป็นครั้งแรกนะฮะที่เราได้มาเจอกันนะครับบอกได้เลยว่าปกติ ผ่านไปผ่านมาที่ราชบุรีนะฮะ ยังไม่เคยมาที่บ้านสิงห์เลยเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ จะได้มาเห็น คนน่ารักที่นี่นะครับมาดูกันว่าสนุกสนานแค่ไหน พร้อมสนุกกันต่อยังครับ สนุกให้คุ้มกับที่ผมโอ้โหมาถึงที่นี่ตั้งแต่ คือมา standby 6 โมงเย็นน่ะว่างั้นเลย ตื่นเต้นมากๆนะอยากมาลอยกระทงกับชาวบ้านสิงห์ครับโอเคเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเดี๋ยว warm กันนิดนึง เข้ามาดูกันใกล้ๆได้นะครับ นะไม่กัดครับ <laughs> warm กันนิดนึงนะครับเพลงต่อไปถ้าเกิดผม ร้องคำว่าโหนะเมื่อกี้เหมือนมี warm เล็กน้อยถ้าผมโห ตามปกติแล้วคนรับต้องร้องยังไงฮะ หรือหุย